ตายตาย ตายหนึ่ง ตายสอง ส่วนใครที่มองหาร้านเติมเงินอยู่นะครับ แนะนำร้านซีโกเลยนะทุกคน ถูกปลอดภัยเพียงใช้แค่เลข UID เพียงเท่านั้นนะครับ มาเริ่มที่ราคาตู้เซฟนะครับ 4 ช่องกับ 6 ช่องนะครับ อยู่ที่ 99 บาทกับ275 บาท ส่วนใครที่อยากจัดแพ็กสิทธิพิเศษนะครับผม ถ้าเติมกับร้านอยู่ที่ 165 บาท มาดูราคา Battle Pass กันบ้างนะครับทุกคน เติมที่ร้านซีโกนะครับผมจะราคาถูกกว่ามากๆเลยเห็นไหมไปจัดกันเยอะๆนะครับทุกคนส่วนใครที่สนใจเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ ไปหาเพจได้เลยนะครับ เติม 24 ชั่วโมงเลยนะครับทุกคน ไปไหนดิ วิ่งเลย ไหนเปิดกลางไหมหรือเปิดซ้าย
ไปดูซ้ายก่อน
เดี๋ยวมีอีกลูกนึง
เอาก่อนเอาก่อน
ขวา
รถถังมีนะรถถังมี
ขาหัก ของระเบิดระเบิดมีระเบิดมี
มันเน็ตข้างในนี้โดนระเบิดตายแล้ว
โอ้โหนี่ไง มันปาเน็ตออกมาเนี่ย
รอ
แก๊ส
เฮ้ยมันไอ้ใต้ดินย่อขึ้นมา
หน้ารถถังปะหรือว่าอยู่ตรงไหน
ในรถถังหน้ารถถังเลย
ยังอยู่เดี๋ยวพี่ระเบิดเหรอเดี๋ยวพี่ระเบิดยัดไม่ต้องรีบเดี๋ยวพี่ระเบิดยัดมัน
แป๊บนึงแป๊บนึงตัวผมเจ็บมากโอ้โห
ตรงไหน
เป็นใต้ดิน
ขาหัก ตัวหัก5 ท่อนเลยแป๊บนึงนะ
ตายใกล้ๆนี่ตายแล้วเหรอ
มันเจ็บมากนะหน้ารถถังโดนมันโดนระเบิดผมแล้ว
โอเคมีระเบิดอยู่มีระเบิดอยู่
วิ่งออกซ้ายไม่รู้น่าจะออก
มา ล็อกซ้ายให้ล็อกซ้ายให้ วิ่งออกไปแล้วเหรอวิ่งออกไปแล้ว
อยู่ซ้ายประตูนะประตูแดง
สวยเจมเมื่อกี้นะ M4 ตัวนี้ใครยิงเนี่ย โดนออฟของเจม ตัวนี้
นี่โดนระเบิดไป
โดนระเบิดผม
ใช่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 
มันมีฟาวกับไอ้นี่นะเว้ยมันมีฟาวกับ ตาย มีตัวเข้ามามีตัวเข้ามา
โห
ตาฝั่งตา
ยังไม่ได้ใส่กระสุนเลยแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคอย่าเพิ่ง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 โอเคโอเครีก่อนรีก่อน
กระสุนไปยังไม่ทันได้เลย
ระวังหลังยิงให้ด้วย เคลียร์เคลียร์ให้หมด เคลียร์บอทด้วย หมด
มาอย่าหลบมาอย่าตายนะ
เออ
เปิด
1 ไป 2 ยิงข้ามมาแล้ว2ตัว3ตัว วิ่งเข้ามาทางเรา จะตาย วิ่งเข้าไปแล้ว4ตัวเลย
ล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่ง ซ้ายอยู่ซ้าย
ตรงไหน
หลังกล้องอ่ะซ้ายหลังกล้องอ่ะปาระเบิดไปหลังกล้องเลยนะ
เออ ตาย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 2เลย มันวิ่งลงล่าง
ลบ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 
เยอะแบบเยอะ ตาย2เหมือนกันนะ ไม่ได้เปิดหมด อยู่ข้างล่าง ตัวหนึ่ง อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เนี่ยเจ็บอยู่
ล่างไม่แน่ใจน่าจะอีกที่หนึ่งเพราะฝั่งนู้นเข้ามา พอกันเลย
มาละ เหมือนจะมาค้ำตรงเราเนี่ย เสียงอยู่นะ
ล้มตายหนึ่ง
เออได้ยิน วิ่งข้างบนละ
บนหัว
โอ้วาร์ปเฉย โหปิง400ปิงปะ
ตรงนี้ตามหมดแล้วตรงนี้ตามหมดแล้ว
น่าจะเล่นเปิดเซฟเมื่อกี้นะ
เปิดลูกสองด้วยแต่ละตัว
กัน
น่าจะระเบิดได้สองตัว
ถ้าเราไม่ได้ยิงมันไม่เห็น dog tag แล้วเหรอวะเดี๋ยวนี้ ใช่ปะ เฮ้ย มันกระโดดผ่านหน้าพี่ปะ
มา อยู่ตรงที่ผมอยู่เมื่อกี้
โอเค
ตรงห้องหน้าห้องเซฟอะ รอให้หน่อย
ออกอยู่
หน้าห้องเซฟเมื่อกี้เลย กลับไปแล้ว
ตักยิงฝั่งนี้อยู่
เนตเจมมันเนตอยู่
ระเบิดมันระเบิดมันระเบิด เจมระวัง ตัวนะระวัง แล้วเข้าห้องขวาไปแล้วเจมห้องเซฟอะ
เตรียมรอประกบเช็ค ตอนมันวิ่งเข้ามาเลยก็ได้นะ วิ่งไปละ ยิงแล้วก็หลบแล้วเดี๋ยวให้พี่ยิงต่อตอนนี้มันโคมเองอะเอาตอนไหน ไปยัดเองละ
รู้เอง
อยากนะ ที่สองไม่ต้องกลัว มาพี่ยังยัดมัน ลองระเบิดลงให้แต่ละ ตายหนึ่ง
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งเลย
เจมโดนสตันเจมโดนสตัน
ตายสอง เฮ้ยหายวะอีกตัวนึงอะ
ตัวไหน
เคลียร์ไปแล้วตัวนั้นตัวลัตตี้มันเคลียร์แล้ว
ตัวนึงไม่รู้วิ่งไปไหนเอามันตายสองซ้อนกันเลย ยืนซ้อมกันสองศพเลยพอ แต่
คือตัวหน้าห้องเซฟเลยแล้วโดนระเบิดใช่ปะ เนี่ยนะหน้าห้องเซฟเนี่ยเออเนี่ย
น่าจะเดี๋ยวนี้มันไม่เห็นไอ้นี่แล้วเว้ยปะ
ไม่โดนใครไม่รู้อะ
มันไม่เห็นเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เห็นไอ้นี่แล้ว
โดนปืนอะไรยิง
มันโดน
อุ้ยเหี้ย
ก็นั่นแหละครับ เวลาเขาเรียกว่าอะไรผมเช็คไม่หมดเองอะมันเหลือตัวเดียวเองเว้ยเสียดายของมากนะครับเกมนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการเล่นคลังแสงนะครับ
ตั้งนานยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวจะทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็
สองตัวเว้ย
เกมมันนานมากอะผมก็พยายามตัดให้มันแบบ อย่างให้มันค่อนข้างเข้าใจหน่อยนะครับ เวลามุมเล่นอะไรเงี้ยเนาะเพื่อเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆลงคลังแสงมือใหม่นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับ
ยืนซ้อนกันสองตัวเลยเจ
ทุกคนบ๊ายบายนะครับ